สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้พามาดูสวนพริกครับอ่านะครับพริกเม็ดดำๆนะครับใหญ่ๆอ่าเป็นพันธุ์อะไรเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับแล้วก็บอกได้เลยว่าดกมากเลยครับนะครับเก็บผลผลิตไปหลายครั้งแล้วครับเดี๋ยวมาพูดคุยกันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า
ปุญญวี ภูริพัฒน์นพคุณค่ะ
อ่าตรงนี้เขตตำบลอะไรครับพี่ปุญญวี
ตำบลท่าไม้ลวกค่ะ อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
อ่าทาไม้ลวก
ค่ะ
แน่นอนพื้นที่เกษตรเยอะเนาะ
ค่ะ
อ่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราเห็นอยู่อันนี้พริกอะไรครับ
พริกมันค่ะ
พริกมัน
พริกมันค่ะ
นะครับมันมันจริงไหมอ่ะ
จริงค่ะ จริงค่ะมัน
<laughs> ปกติพริกมันเขาเอาไปทำอะไร
เอาไปใส่แกง เอาไปได้หลายอย่างอะ เป็นพริกแห้ง ตากเป็นพริกแห้งก็ได้ ถ้าปล่อยให้แดง
อืมนะครับแต่นี่คือกำลังเขียวๆเลยเนาะ
ค่ะ
นะครับอ่าเก็บไปกี่รุ่นแล้วเนี่ย
เก็บไปตั้งแต่ปีที่แล้วอะค่ะ
หืม
คือได้ อื้อฮือ หลายรุ่นเป็นสิบ ๆ ครั้งแล้วอะ
เหรอตั้งแต่ปลายปีเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ตั้งแต่ ตั้งแต่ ต้นฝนน่ะ ต้นฝน แล้วก็เริ่มมาเรื่อย ๆ เรื่อย ๆอะค่ะ
โอ้เก็บแสดงว่าเก็บเกินครึ่งปีแล้ว
ค่ะ
อืมนะครับรวมๆแล้วได้เงินไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ก็น่าจะที่ประมาณงานได้ประมาณ ห้าหกหมื่น แล้ว
อืมครับจะไปแสนแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
แค่งานเดียวครับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรเลยครับ
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
เป็นเพราะอะไรครับ
เป็นเพราะใช้ ใช้ตัวเนี้ยค่ะ โฟร์ทรี
อืมนะครับฉีดตลอดไหม
ค่ะ ฉีดตลอดเลยค่ะ สิบห้า วันฉีดครั้ง สิบห้า วันฉีดครั้ง
อืมหมดไปกี่ซองแล้วเนี่ย
ค่ะ เอ่อ ส น่าจะซื้อยกกล่องอะค่ะ
เออ
ค่ะ
ก็หลายซองแล้วล่ะ
ค่ะ
<laughs> นะครับแต่แน่นอนมันคุ้มค่ากว่าเยอะนะครับเก็บผลผลิตไปเป็นเอ่อจะแสนอยู่แล้วห้าหกหมื่นแล้ว
คุ้มค่ะคุ้ม ดก ค่ะ ดกมาก
แล้วนี่ยังเก็บได้อีกเยอะนะครับดูแล้วเนี่ยต้นยังมีความสมบูรณ์อยู่ครับนี่ครับอยากให้เห็นเนี่ยดกจริงๆครับนี่ครับ
อันนี้ออกรุ่น สอง
อืม
ค่ะรุ่นแรกหมดไปแล้ว
นะฮะ อืมนะครับ
ออกใหม่
อ่าก็เก็บเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
นะครับก็ทำเงินให้กับอ่าเราได้อยู่ตลอด
ค่ะ
นะครับอ่านะครับการเอาโฟร์ทรีมาใช้เนี่ยนะครับผลลัพธ์ที่ได้จากพริกชนิดเนี่ยเป็นไงครับ
ประหยัด คือใส่ปุ๋ยน้อย แล้วก็ใช้ยาฆ่าแมลงน้อย น้อยมากเลย ก็ผสมกัน
อืม
ค่ะ
นะครับก็คือเราลดพวกเคมีภัณฑ์ที่มันเกินความจำเป็นไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วได้ประหยัดแล้วก็ได้ผลลัพธ์แบบนี้นะครับอ่ะนะครับขอบคุณมากครับสำหรับสวนพริกมัน
ค่ะ ค่ะ
นะนะครับเปิดสวนให้กับพวกเราได้เยี่ยมชมสำหรับพี่ปุณณวีนะครับแล้วก็ผมณัฐพงษ์
ค่ะ
พันทองเกษตรพิทักษ์โลกขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ